ก่อนที่น้องๆจะดูพี่นะครับ ห้ามแชร์คลิปนี้ไปให้ GM ดูนะครับ ถ้า GM ดูคลิปนี้พี่อาจจะโดนแบนนะครับ เพราะว่าพี่เล่นโปรแต่คือจริงๆมันไม่ได้เล่นโปรหรอกแต่ว่ามันคือ step การดึงหัวนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นนะครับผมนะในส่วนของโหมดธรรมดากันบ้างนะครับ นี่คือคำท้าจาก GM ขอแสดงความยินดีคุณได้รับไอเทมใหม่ก่อนใครล่าสุดนี่คือทรงผมใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าเกมใส่แล้วจะหล่อใส่แล้วจะเทพในทุกแบบทุกเกม
สวัสดีครับ
คือ GM จะดูถูกผมเกินไปแล้วนะครับคือจริงๆเนี่ยถึงผมจะไม่ได้ใส่ หมวกที่คุณส่งมาผมก็ หล่อเท่แล้วก็โหดอยู่แล้วนะครับ ถึงแบบ GM จะส่งแบบของพิเศษมาให้พี่เนี่ยพี่น่าจะโหดขึ้นแบบเป็นชั้นเป็นเชิงไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอกดรับไปด้วยกัน
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
พี่ครับทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยครับ สำหรับใครที่กดติดตามอยู่นะก็ให้เราเนี่ยยกเลิกกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามเลยอันนี้มุกๆนะจากนั้นก็กดติดตามใหม่กดกระดิ่งเลือกที่ทั้งหมดแล้วก็พี่มีคำพูดที่ยาวมากนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณครับโอ้โหยัดเข้ หล่อเท่สัสๆอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบมันแบบ เหมือนคล้ายใครสักคนไม่รู้ครับที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าพี่ไม่สามารถพูดถึงได้นะครับเดี๋ยวกูจะโดนแบน <coughs> นี่นะครับก็จะเป็นทรงผมแนวนี้นะคือแบบเป็นทรงผมธรรมดาออกแนวอนิเมะนิดนึงนะครับน้องๆก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับก็คือแบบว่าโดน GM ท้ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ GM ท้าผมก็จะเล่นโปรให้น้องๆดูนะครับคิดถึงจังว่าโหมดธรรมดาคือเอาจริงๆเนี่ยโหมดธรรมดาเนี่ยไม่ได้เล่นนานด้วยนะ ดูดิโอ้โหแค่อย่างสวยอะชุดใหม่เดี๋ยวค่อยรีวิวชุดดีกว่าเนี่ยนี่มันโคตรเท่ว่ะดูดิผมว่าเป็นชุดแหลงแน่เลยอะดูดิผมมันใส่มาพร้อมกัน2ตัวเลยปะ ว้าวสงสัยผมคงต้องเปลี่ยนชุดใหม่แล้วว่ะเอาเฮ้ยยืนทำอะไรอะ ยืนเออแดกเหรอ นี่ไงแต่เป็นสัตว์ เอาเฮ้ย เอา ก็แบบว่าต่อให้มันก่อน อันนี้แค่ลองเชิงก่อนนะครับพอดีว่ายังเป็นเกมแรกคือต่อให้มันก่อนนะเข้าใจปะ <coughs> คือจริงๆเนี่ยพี่หลายคนคิดว่าโอ้พี่แต่มึงอ้างจังความเป็นจริงเลยคือพี่ไม่ได้อ้างนะครับถ้าพี่ได้ดูเชิงนะครับพี่จะโหดยิ่งกว่าโปรนะครับ <coughs> มันก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับรู้เขารู้เราเนี่ยมันก็ต้องลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอะครับก็น้องๆก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับเทคนิคนี้นะครับพี่ก็สืบทอดมาจากหลวงปู่เข็มโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับระวังแบบแรงตกนะครับใครดูถูกนะฮะอาจารย์ มันเอาผมแล้วว่ะ มันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว ไอ้มันเอาเฮ้ย <coughs> อันนี้นะครับก็ลองเชิงอีกเกมหนึ่งไปก่อนนะครับไม่รู้จะอ้างอะไรดีละ <coughs> รอบนี้จะไม่ไปชิละคือมึงเป็นโรคอะไรกันวะแม่ง คือมันชอบตุ๋ยผมตลอดอะคือผมจะเล่นดึงหัวคือมันแบบไม่ได้เลยอะดูดิแม่งแบบยิงกูหมดก่อนเลย เฮ้ยกูหัวร้อนแล้วนะเว้ยอย่างที่เตือนไว้ตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าอย่าแชร์คลิปให้ GM ดูเพราะว่า ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยนี่ตุ๋ยอีกแล้วแม่งจะตุ๋ยกูไปเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งกูจะลากหัวแม่งดูดิแม่งแล้วก็เล่นอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะดูดิแม่งไอ้ โอ้โหดูดินี่แม่งก็แบบ กูไม่เล่นแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วก็ออกดีกว่า <coughs> มีแต่คนออกอ่ะดูดิโอ้เกินไปอ่ะคือพี่หวังว่าเกมนี้น่าจะไม่มีใครที่แบบชอบมาตุ๋ยเรานะคือไม่ชอบอ่ะพวกที่ตุ๋ยอ่ะแม่งไงแบบคือมาบวกดีๆจะตายได้ไงวะเนี่ย โอ้โห มาครับเดี๋ยวก็จะแบบดึงหัวการลากเราต้องลากแบบที่ผมถนัดก็คือลากไปด้านซ้ายนะฮะ มันมีคนตุ๋ยป่าวะ เอาเฮ้ยสายตุ๋ยอีกแล้วอ่ะอุ้ยมันจะตุ๋ย เอาให้ปืน เออนี่ไงนี่ไงโดนหัวนะโดนหัวนะ เอาไอ้นี่มันโง่ไปแตกเนาะ อง ดูได้เราจะลากซ้ายแล้วเราว่า นัดละตัวเอ้า นัดละตัวไอสัตว์โดนตัวต้องนัดละหัวเอ้าไม่โดนเลย เอามันต่อยวะมันต่อย เอาเฮ้ยโดนตุ๋ยอีกแล้วว่ะเฮ้ย เออนั่นแหละ น้องครับชุบ ไม่ต้องชุบแล้วแหละหลายคนบอกว่าอยากให้พี่เล่น Desert นะครับ คือแบบว่าเห็นแบบน้องขอร้องแทบตายอ่ะพี่ก็เลยแบบ จัดให้หน่อยแล้วกันนะพอดีว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นปืน Desert สักเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าแบบเห็นน้องๆแบบติดตามพี่มานานอ่ะพี่ก็เลยจัดให้ซะหน่อยโอ้โหนึกถึงสมัยแบบอยู่กับสมัยสงครามโลกครั้งที่2อ่ะที่พี่เป็นออกแบบปืน Desert ให้เกม Free Fire นะครับคือถ้าพี่ไม่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคือพี่คงออกแบบให้ GM ไม่ได้นะครับคือลิขสิทธิ์แท้เลยนะ จับ โอ้ยโอ้โหพ่อมึงอ่ะโอ้ยมันเยอะไปเยอะไปมันเยอะไป กูตุ๋ยไม่ได้ มาดิสัตว์ตุ๋ยใคร แล้วมันลนแล้วมันลนแล้วมันลนแล้ว เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยกูลงดีกว่า เดี๋ยวโดนตุ๋ยเดี๋ยวโดนตุ๋ยทิ้งระยะห่างไว้ก่อนโอ้โห เกม2นี่มึงยังเล่นอุ้ยตุ๋ยได้ตุ๋ยได้ อุ้ยเพื่อนดาวเลย มาดิ เอาเฮ้ยกูจะดึงหัวมึงอยู่นิ่งๆดิ มาดิมาดิมาดิ ซ้ำซ้ำ มาดิ3-1มาดิ3-1 กลัวโดนตุ๋ยชิบหายวะ แล้วไง แล้วไง โอ้ ยิงสักไกลเลยแม่งเอ้ยปืนใหม่โอ้เป็นโรคอะไรนักหนาเลยมันชอบเล่นปืนกลเลยโอ้อยู่ดีเขาดึงหัวกันแล้ว ออกจากแนวห้าวๆหน่อยนิดนึงนะครับ มึงอีกแล้วใช่ไหมฮะ มึงเหรอฮะดึงหัวกูเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันโกรธมันโกรธ ไอ้บอลเราหมดแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยกูจะ ไม่มีไอ้บอลเลยโอ้ แล้วไงครับ แล้วไง แล้วไงครับแล้วไงครับ มันเกิดมาอีกมึงโดนอีกแน่เดี๋ยวซื้อลูกซองมาเล่นด้วยดีกว่า เล่นแต่ Desert เดี๋ยวแบบคนดูที่ชอบพี่เล่นลูกซองเดี๋ยวจะน้อยใจเอาเดี๋ยวก็แบบ ขอคนละไลค์นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือ GM ท้ามาผมก็จัดให้เลยนะ เอาเฮ้ยมันออกมาขวาวะ เจ้าละน้อง น้องไม่รู้จักระดับพี่ซะแล้ว เป้ง นัดละตัวนัดละตัว ไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะไม่ร้องนะ เหมือนเก่งอะครับเหมือนเก่ง ลูกซอง ไม่ร้องหัวนะหัวนะ ไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับ แหม นี่คือทำได้แค่นี้จริงๆเหรอครับ คือถ้าไม่มีการตุ๋ยเกิดขึ้นนี่คือคงทำอะไรผมไม่ได้นะครับบอกตามตรงเลยใครที่เล่นแบบบวกซึ่งหน้ากับพี่รับรองว่าคือไม่รอดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะบวกซึ่งหน้ากับพี่รับรองว่าคิดคือน้องคิดผิดแล้วนะมาเดี๋ยวเกมนี้คือพี่จะแบบรีบฆ่าแล้วแบบคือเก็บคนเดียวเลยเอาเก็บ4โชว์คนดูเลยไม่รู้ว่าคนในเกมแม่ง จะเสือกไปยิงหรือเปล่า อันนี้เราบุกเลยดีกว่า เอา มาดิเม็ดละตัวเม็ดละตัว เดี๋ยวว่าคุณจะมาดึงหัวไม่ใช่เหรอวะ แล้วไงอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำดิเอาเฮ้ยกูยังเหลือชุบอยู่เฮ้ยโอ้โหไม่อ่อนให้เหรอ เอา มัวแต่เต้นไม่รีบจบ อ้อ ชนะได้เฉยโดยที่ไม่มีพี่ถือว่าพวกมึงทำโหดมาก อ๋อก็ MVP อะครับ คือผมเบื่อแล้วอ่ะคือ GM จะท้าอะไรอีกมาก็ท้ามาได้นะครับ พอดีว่าถึงจะท้าแค่ไหนเนี่ยผมก็แบบรับคำท้าได้ทุกอย่างนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ